ระบบความร้อนเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดเนี่ยเครื่องยนต์อาจจะเสียหายหรือเครื่องพังฝาโก่งฝาแตกปะเก็นฝาสูบมีปัญหาได้เลยนะครับวันนี้มีตัวอย่างครับ Mazda 2 Sky เบนซิน 200,000 กิโลเมตรแล้วสิ่งที่เราสงสัยคือตอนแรกเอ๊ะรถลูกค้าเนี่ยมาเช็คทั่วไปแล้วทำไมนี่ น้ำไม่มีเลยนะ เนี่ย เขย่าเนี่ย ไม่มีติดก้นนี่มีอยู่หน่อยนึงเห็นไหมเนี่ย ครับ มีอยู่หน่อยเดียวนะตรงขอบล่างเนี่ยเท่านั้นนี่ คือไม่มีของเหลวเลยนี่นี่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้ช่างตรวจหาสาเหตุปรากฏว่า นี่ครับหม้อน้ำ โอ้โห ซึมตะเข็บก็ด้วยอายุการใช้งานนะครับ 200,000 กิโลเมตรแล้ว ก็เจอกันได้แบบนี้เป็นใหม่เลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าตรวจเช็คช้ากว่านี้น้ำในระบบมันหายเนี่ยเครื่องพังแน่ๆอันนี้โชคดีนะลูกค้าเนี่ย ตรวจเจอกันก่อนนะครับทีมช่างเอามาตรวจนะครับลูกค้าเลือกที่จะมาเช็คเนี่ยแหละเวลารถลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราแนะนำว่าไล่เช็คทีเดียวนะครับแล้วเจออะไรก็แจ้งลูกค้าไปทีนี้วันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำอะไรเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำเทียบนะครับนะเพราะว่าตัวเบนซินผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ความร้อนในระบบเนี่ยไม่ค่อยสะสมสูงเท่าไหร่ นะครับ ไม่ซีเรียสแต่ถ้าเป็นตัวดีเซลนะจะแนะนำหม้อน้ำแท้เท่านั้น เพราะว่าความร้อนของดีเซลเนี่ยมันลากยาวขึ้นไปถึงระดับ100 องศาได้สบายๆในรถเดิมๆเนี่ยแหละแต่ตัวเบนซินเนี่ยเขาจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวประมาณ 90 90 ต้นๆเท่านั้นนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เปลี่ยนหม้อน้ำทีนี้เมื่อกี้เนี่ยช่างตรวจเช็คพัดลมไปแล้ว ปกตินะ ถ้าพัดลมปกติก็ใช้ของเดิมแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นนะครับอย่างแผงหม้อน้ำเนี่ยเขาก็จะอยู่ติดกับแผงคอยเย็นนะครับเอาขออภัยแผงคอยร้อนนะครับเนี่ยแผงคอยร้อนเนี่ยจะอยู่ในห้องเครื่องแบบนี้ ตอนนี้เดี๋ยวก็ให้ช่างทำความสะอาดทีเดียวแล้วเราจะเห็นนะมันเป็นคราบๆนี่ผมโฟกัสให้ดูเห็นนะ เนี่ยมันเป็นคราบเต็มไปหมดเลย นะครับ เพราะนั้นเนี่ยน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยรั่วมาสักระยะแล้วข้อดีของการเติมน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย คือมันทำให้เราเห็นคราบพวกนี้ถ้าคุณใช้น้ำเปล่านะจะไม่มีทางเจอเลยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบความร้อนน้ำยาหล่อเย็นใช้ให้ตรงสเปค ดีที่สุดนะครับใช้ของให้มีคุณภาพนะครับแล้วก็เรื่องของพัดลมหม้อน้ำตรวจเช็คตามระยะสายพานของปั๊มน้ำต่างๆนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจริงๆเราแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปพร้อมกันกับวาล์วน้ำเลยนะวาล์วน้ำจะอยู่ข้างในนะครับ ประมาณข้างในตรงนั้นไกลๆตรงนู้นนั่นแหละวาล์วน้ำเนี่ย 200,000 กิโลเมตรแล้วนะครับถ้าวาล์วติดวาล์วตายเนี่ยเดี๋ยวไปตกม้าตายอีกว่าอ้าวหม้อน้ำก็ทำแล้ว coolant ก็ถ่ายแล้วทำไมความร้อนขึ้นเครื่องพังปรากฏว่าวาล์วไม่เปิดสุดท้ายความร้อนขึ้นเครื่อง heat ฝาก็โก่งอยู่ดีนะครับ ท่อน้ำจริงๆก็เริ่มแข็งแล้วนะ แต่ก็ยังไปไหวเพราะเบนซินเนี่ยเขากำลังอัดในเรื่องของความร้อนเนี่ยมันไม่ได้สูงอย่างที่แจ้งไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับกับ V9 Race Shop ครับยังไงก็อย่าลืมดูแลเรื่องของระบบความร้อนของรถท่านให้ดีด้วยนะครับ